ที่ที่พวกเรามา เที่ยวชมหรือว่า ได้มา เห็นในขณะนี้ก็คือบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ชื่อว่าเป็นเมืองสาวัตถีนะครับ จากที่เมื่อเช้าเราได้ออกรับบิณฑบาตแล้วก็ได้ไปกราบ พระเชตวันนะครับเป็นวัดที่ อนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยสร้างถวายพระศาสดานะครับ ซึ่งว่ากันว่า ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเป็นเศรษฐีผู้ที่ มีความเคารพศรัทธาพระพุทธศาสนามาก ตามที่พวกเราได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับใน พระไตรปิฎกก็ดีหรือว่าได้รับ รู้รับยินรับฟังจากครูบาอาจารย์ก็ดี อนาถบิณฑิกเศรษฐีมีชื่อเดิมว่าสุทัศน์นะครับ ปีหนึ่งนะครับน่าจะเป็นพรรษาช่วงพรรษาแรกๆเนี่ยครับ ท่านก็ได้เดินทางไปที่เมืองราชคฤห์ ท่านเป็นคู่เขยก็ว่าได้เป็นน้องเขยของท่านราชคหเศรษฐี ราชคหเศรษฐีเนี่ยก็คือเศรษฐีเมืองราชคฤห์นะครับ ที่พูดเมื่อกี้ว่าท่านเอา ตุ่มไม้แก่นจันแดงไปทำบาตรนะครับ ท่านเป็นจะเรียกว่าเป็นน้องเขยนะครับเป็นน้องเขย ค้าขายระหว่างเมืองสาวัตถีกับเมืองราชคฤห์ไปมา วันนั้นท่านไปเยี่ยม ท่านราชคหเศรษฐี ก็ปรากฏว่าเห็นท่านกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการจัดอาหาร ท่านก็เลยสอบถามว่าเออวันนี้ท่านมีอะไร พระเจ้าพิมพิสารเสด็จมาหรือหรือว่าท่านมีงานมงคลอะไร ทำไมท่านจัดเตรียมงาน อาหารอะไรต่างๆแบบมากมายและก็ปาณีต ขนาดนี้ ท่านเศรษฐีราชคติก็บอกว่า วันนี้ไม่ได้มีพระเจ้าพิมพิสารมาไม่ได้มีงานมงคลอะไรแต่ว่ามีงานที่เป็นมหามงคลอันนี้ผมพูดตัวเองนะครับมหามงคล ก็คือยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือได้กราบ นิมนต์กราบอาราธนานิมนต์องค์สมเด็จพระศาสดา มารับภัตตาหารพร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เพราะว่า พระพุทธเจ้า จะเสด็จมารับภัตตาหาร พอได้ยินคำว่าพุทธเจ้าแค่นั้นนะครับ สุทัศน์ ท่านเศรษฐีสุทัศน์ก็มีความรู้สึกแบบ ปิติแบบบอกไม่ถูกว่าเพราะว่าคำว่าพุทธเจ้าพุทธะเนี่ย ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆท่านต้องถามย้ำถึงสามครั้งว่าใครนะ ท่านราชคหเศรษฐีก็บอกว่าพระพุทธเจ้า จะนิมนต์พุทธเจ้ามา รับภัตตาหารที่ บ้านของท่านก็เลยต้องจัดเตรียมอาหาร คืนนั้นท่านนอนแทบไม่หลับเลยครับจะเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่น แล้วท่านก็อดรนทนไม่ไหวที่จะเดินทางไปกราบพุทธเจ้า แล้วก็เดินทางในกลางคืนเลยนะครับเพื่อที่จะไปกราบพุทธเจ้า แต่ก็ด้วยการเดินทางกลางคืนก็มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ท่านแบบกลัวบ้างอะไรบ้างแต่ก็ปรากฏว่าเหมือนมีเสียง มีเสียงได้พูดขึ้นในอากาศว่า ช้าง แสนตัว ม้าแสนตัวม้าอัสดงแสนตัวหรือว่า หญิงสาวแสนคน ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่สิบหก ของคุณค่าหนึ่งก้าวย่าง ที่ท่านเดินไปเพื่อที่จะไปกราบพระศาสดา อันนี้เสี้ยวที่สิบหกนะครับไม่เท่าเสี้ยวที่หก ของก้าวย่างที่เดินไปนี่ ท่านอย่าหยุดนะ อย่าถอยนะ เพราะว่าก้าวย่างที่ท่านเดินไปกราบพระศาสดานี่ ก้าวหนึ่งเนี่ยเป็นก้าวที่มีคุณค่ามากถ้าเปรียบเทียบว่าม้าแสนตัว ช้างแสนตัวม้าอัสดรแสนตัว หรือว่าหญิงสาวแสนคนก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่สิบหก ของคือมีคุณค่าเท่า เที่ยวเสี้ยวที่สิบหกของการก้าวย่างไปกราบ พระศาสดาพุทธเจ้าก็ปรากฏว่าท่านก็เดินทางไป พอไปถึงนะครับ พุทธเจ้าได้ตรัสเรียกชื่อท่านโดยที่ไม่ได้ทราบไม่ได้บอกก่อน โดยเหมือนกับว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแต่ว่าเรียกชื่อท่านถูกว่ามาแล้วเหรอสุทัศน์ โอ้โหท่านยิ่งปิติมากเลยครับเข้าไปกราบพระศาสดาพระศาสดาก็แสดงธรรมอนุปุพพิกถาให้ฟัง ก็ปรากฏว่าท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นท่านก็ได้กราบนิมนต์พระศาสดาว่า อยากให้พระศาสดา เสด็จไปที่เมืองสาวัตถีคือตอนนั้นท่านอยู่ที่ราชคฤห์ อยากให้พระองค์ได้เสด็จมาโปรด ชาวเมืองสาวัตถีบ้างโดยท่านจะสร้างวัดถวาย ท่านกลับมานะครับ ก็มาขอซื้อที่ ที่พระเชตวัน คือของ เจ้าชายเชษหรือว่าเศรษฐีเชษเนี่ยนะไปขอซื้อโดยที่เขาขายให้แบบ ต้องเอาเงินมาปูพื้นเอานะครับเอาเงินมาปูพื้นเอา จึงจะสามารถที่จะขายให้ได้โอ้โห ท่านไปขนเงินมาเลยครับท่านเป็นเศรษฐีเราเอาเงินมาปูพื้นเลยจนเจ้าชายเชษ หรือว่านายเชษเนี่ยต้องยอม ขายที่ตรงนั้นให้ท่าน แต่ว่าขอไว้หน่อยนึงตรงหน้าประตู ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ไม่ติดยึดแม้แต่ชื่อนะครับ ที่จริงท่านซื้อที่ตรงนั้น ท่านจะตั้งชื่อวัดว่า อนาถะหรือว่าสุทัตตะ มหาวิหารก็ได้ คือเอาชื่อตนเองอย่างนี้นะครับ เป็นชื่อวัดก็ได้หรือว่าท่านจะชื่ออะไรก็ได้ แต่ว่าท่านยกให้นายเชษ ที่เป็นเจ้าของชื่อเดิมว่า วัดพระเชตวันมหาวิหาร โดยที่ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นว่าตรงนี้เราซื้อถวายจะต้องเอาชื่อเราหรือเราจะตั้งชื่อในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราอันนี้ท่านให้เกียรติเจ้าของที่เดิม โดยที่เจ้าของที่นั้นก็เว้นที่ตรงนั้นไว้แล้วก็ถือว่า ตั้งชื่อว่า หาร โดยที่เอาเงินไปปูซื้อเลยนะครับ นี่ความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มาก ความศรัทธาตรงนี้นี่มีผลที่ เป็นแบบอย่างให้กับผู้คนสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วสถานที่ตรงนี้นะครับ ที่พระเชตวันนั้น ก็เป็นสถานที่ที่เป็นมรดกสืบต่อมา ถ้าตีมูลค่าที่ท่านเอาเงินไปปู ทางวัตถุก็คงจะเต็มพื้นแต่ว่าถ้าตีมูลค่าทาง คุณมากมาย นะครับทั้ง อบายภูมิทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาพรหมจนส่งผลถึงนิพพานสำหรับผู้ที่ได้เข้ามาสู่การศึกษาการปฏิบัติ อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างวัดนะครับทั้งสร้างทั้งฉลองอะไร ห้าสิบสี่โกฏ นะครับท่านก็ไปคำนวณเอานะครับ หนึ่งโกฏเท่าไหร่สิบล้าน อ่าท่านก็ไปคูณเอาก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มากจนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศเป็นเอตคะทางทายก ทุกวันท่านจะนิมนต์พระประมาณ สองพัน รูป ไปรับภัตตาหารที่บ้านท่าน แล้วก็มีพวก อนาถา คนทุกข์คนยาก ที่ลำบากไม่มีอาหารไม่มีที่อยู่อะไรยังไง ไปขออาศัยก็ดีไปขออาหารก็ดี ท่านก็เลยได้ชื่อใหม่จากสุทัศน์เป็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็คือเศรษฐีผู้ให้ก้อนข้าว บิณฑบาตอ่ะพวกเราบิณฑบาตใช่ไหมบิณฑบาตก็หมายถึงว่าก้อนข้าวที่ใส่บาตรมา แต่นี่ท่านไม่ได้เฉพาะก้อนข้าวใส่บาตรพระให้กับพวกอนาถาด้วย ก็เลยได้ฉายาชื่อใหม่ว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีผู้ให้ก้อนข้าวแก่พวกอนาถาทั้งหลาย ให้ได้รับการ อาศัยในการเป็นอยู่บรรเทาความทุกข์ แล้วท่านก็มีบริวารมีธุรกิจกิจการ เป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบท่านหนึ่งที่เรียกว่าทางโลกก็ทำ ทางธรรมก็สร้าง ก็คือทางโลกก็ทำนะครับทำธุรกิจกิจการเป็นเศรษฐี ทางธรรมก็สร้างประพฤติปฏิบัติจนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แล้วลูกของท่านก็บรรลุธรรม ใช้เงินในการที่จะจ้างลูกนายกาละเนี่ยเป็นจะเรียกว่าเพลย์บอยนะครับ ผู้ที่ชอบเที่ยวชอบเล่นเที่ยวสนุกสนาน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเอาเงินจ้างให้มาฟังธรรมที่วัด จนสุดท้ายนะครับนายกาละก็เข้าถึงธรรม อันนี้คือเอาเงินสร้างธรรม โดยให้ลูกมาฟังธรรมจนเข้าใจในธรรมสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินเพราะว่าเขาได้ทำเข้าใจสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งกว่าเงิน อันนี้คือบุคคลที่เป็นแบบอย่างอีกท่านหนึ่งที่เรียกว่าทางโลกก็ทำทางธรรมก็สร้าง สร้างคุณสร้างประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาอย่างมากมายสืบต่อมาจนมาถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นวันนี้พวกเรามาที่บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี จากการขุดค้นจากการที่ได้ ค้นคว้าสืบหาสถานที่ทางโบราณคดีก็ดีทางประวัติศาสตร์ก็ดีก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นบ้านของท่านนะครับ ก็มีการบูรณะแล้วก็ ที่พวกเราเห็นนี่แหละครับ รูปทรงบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ท่านก็อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมบ้านเป็นอย่างนี้เพราะว่าอันนี้เขามีการขุดค้นแล้วก็บูรณะขึ้นมาให้เป็นรูปลักษณะว่านี่คือเป็นบ้าน สองพันหกร้อย กว่าปีจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คงเปลี่ยนแปลงไปตามกาล แต่ว่าสาระที่สำคัญก็คือสิ่งที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งพวกเราทั้งหลายก็คงจะได้ศึกษาในประวัติของท่านและก็ได้ รับรู้ถึงคุณประโยชน์ในสิ่งที่ท่านทำ ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม ไม่ใช่เรามาขอพระป่าท่านนะครับ บางท่านอาจจะมาอธิษฐานจิตขอบารมีอนาถบิณฑิกเศรษฐี ช่วยให้เศรษฐีทั้งหลาย ไปทอดพระป่าให้ข้าพเจ้าทีเถิด ศาลาก็ยังไม่เสร็จห้องน้ำก็ยังไม่แล้ว ซื้อที่ดินก็ยังไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่บุญนะครับ นะก็ขอให้เราได้เข้าใจว่าการที่เราจะได้ทุกอย่างเราต้องอาศัยบุญที่เราทำบุญนั้นจึงจะส่งผลนะครับอขอพวกเราได้อธิษฐานจิต ส่งบุญถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระอริยะแล้ว แต่ด้วยคุณของท่านที่ได้สร้างคุณประโยชน์เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาขอพวกเราได้อธิษฐานจิต บุญใดที่เราได้สร้างสะสมมาตั้งแต่อดีตก็ดีปัจจุบันนี้ก็ดี ขอบุญกุศลคุณงามความดีเหล่านั้นจงส่งถึงท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ให้ได้รับรู้ถึงบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติส่งเสริมท่านจากที่ท่านเป็นพระอริยะอยู่แล้วก็ให้ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งท่านไปถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน และขอบุญที่ท่านทำบารมีที่ท่านสร้างในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระศาสดา ขอบุญเหล่านั้นจงส่งไปถึงญาติโยม ที่ให้การอุปถัมภ์พวกเราดูแลในการเดินทางจาริกธุดงค์ก็ดีธรรมยาตราก็ดี หรือว่าบุญต่างๆที่ญาติโยมได้ให้การอุปถัมภ์โดยเฉพาะที่พวกเราได้เดินทางมาที่แดนพุทธภูมิจนมาถึงที่นี่เมืองสาวัตถีบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ขออำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างมาขอจงเป็นแรงบันดาลใจ ขอจงเป็นแบบอย่างเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์พวกเราได้มีความเชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อในบุญ ว่าบุญนั้นส่งให้เกิดความสุขบุญนั้นเป็นที่พึ่งเชื่อในธรรมเชื่อในการกระทำเชื่อในตัน เชื่อในปัญญาที่จะนำท่านทั้งหลายให้เกิดความเข้าใจในชีวิตไม่ประมาทดำรงตนด้วยสติด้วยปัญญาให้มีบุญมีธรรม นำส่งท่านทั้งหลายให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองถ้าท่านมีความปรารถนาทางโลกที่ชอบประกอบด้วยบุญประกอบด้วยธรรมประกอบด้วยความถูกต้องขอท่านประสบความสำเร็จความร่ำรวยความเจริญและนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างคุณประโยชน์ทางจิตใจให้ได้อริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในให้เกิดความสุขความเจริญจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ เดี๋ยวเราให้พรท่านอนาถาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านอนาถาเป็นอนาถา ทั้งหลายที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นเชื้อสายท่านอนาถาหรือเปล่านะครับ เตรียมน้ำรับพรนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับเราก็อนาถาเหมือนกันนะครับ อนาถาหรือเปล่า อันนี้เราอาศัยบุญนะครับที่เราทำอาศัยธรรมที่เราสร้าง แล้วก็ขอบุญท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีส่งให้พวกเรามีกำลังใจในการทำความดีต่อไป ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เยติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตราย สุเข เทคายุโกภวะอภิวันทนาเส สเนจังวุตตปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอบุญนี้จงส่งถึงญาติญาติของพวกเราทั้งหลายตลอดทั้งท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีตลอดทั้งญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์พวกเราขอให้ได้รับรู้ในบุญกุศล ขอให้มีความสุขความเจริญสำเร็จสมความตั้งใจปรารถนามั่งรวย ร่ำรวยมั่งมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ